สิให้ อ้ายอยู่หม่องใดจังใดก็บอกอ้ายเด้อลาเด้อ ความเจ็บจังใดก็ต้องเจอเมื่อเธอยังฮักเขา สิให้อ้ายอยู่ข้างนอกข้างใน ข้างข้างใจเจ้าอ้ายก็เอาอ้ายยอมเจ็บยอมเหงา ว่าแต่มื้อหนึ่งให้เจ้านั้นฮักอ้าย สิให้อ้ายอยู่หม่องใด ก็บอกอ้ายเด้อ ให้ถามแน่เจ้าบอกแท้แค่กันเลยแม่นบ่ ให้อ้ายถามสักคนไอ้คำว่าพอเจ้าสิพอเมื่อใด ให้ถามแน่คนจังเจ้านั้นมีบ่ หัวใจ สิเลิกกันก็ได้บอกกันแน่ก่อนไป หัวใจเจ้ามี อยู่บ่ สิให้ อ้ายอยู่หม่องใดจังใดก็บอกอ้ายเด้อลาเด้อ ความเจ็บจังใดก็ต้องเจอเมื่อเธอยังฮักเขา สิให้อ้ายเด้อคนงาม พอ อ้ายบ่ขาดใจ พอ อ้ายท่านบอกใจ ให้ลืมน้องได้จักหน่อย ให้ลืมน้องได้จักหน่อย สวัสดีครับสวัสดีสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้ดีดครับผมมื้อนี้ดีด สวัสดีทุกคนสวัสดี สวัสดีจากคนเลยสวัสดี914คนนะครับผมที่อยู่ด้วยกันนะครับผม เพราะมากพี่เกียรติขอบคุณครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมหมอนอกหัวมวนกัน ย่ำดึกๆจากน้อย ก็บ่ดึกดอกว่าหาได้ทุ่มกว่า สวัสดีจ้าสวัสดีครับผม อยากอาย หาแต่แตกเบาสิวขึ้น <laughs> FC เพชรบูรณ์โอ้หาแต่ไปมากครับผมหาแต่ไปมาก ออกจากน้องปิยฉัตรมาหาอ้ายเขตโอ้ครับผมน้องไหลเนี่ย TikTok เนาะครับเนาะ ผมกับดีดสุดใดของมันนี่ ไล่ทา ซักผ้าครับซักผ้าแล้วเขาลงไปเอา น้องเขตเสียงเพราะมากโอ้ขอบคุณครับเพราะมากค่ะขอบคุณครับคิดทอกบัดลาเอาคิดทอกที่กันครับผม ช่วงนี้ก็สิเป็นเงาๆในจักหน่อย เพราะว่าบ่มีงาน บ่ค่อยมีงานเฮ็ดปานใด ขอเพลงได้บ่คะเท่าใดว่ามา <laughs> ผู้สาวไปไสไผผู้สาวผู้สาว <laughs> โอ้น้องนั่นอยู่น้องข้าอยากน้องอยู่ครับ กลับมาจากเขาคอแล้วโอ้กลับแต่โดนแล้วครับกลับแต่โดนแล้ว หนาวบ่จ้าน้องเขตกะ บ่หนาวครับเย็นๆครับผมเปิดแอร์ครับอยู่ห้อง <laughs> กรุงเทพไม่หนาวครับกรุงเทพไม่หนาวเลยกรุงเทพไม่หนาวเลย แต่ว่าไปเพชรบูรณ์หนาวแห้งหนาวบ่คัก หนาวแห้งอีหลีเลยมัน หาเพลงร้องม่วนๆก่อนนะ บ่ม่วนกับทนฟังเอานะครับ ปิยฉัตรไปใส่โอ้น้องข้าอยากน้องอยู่ครับผม นกเขาตัว เบิ่งอีหลาจบเบิ่งเขตต่อโอ้ดีนะครับเนาะ <laughs> อ้าวคือใส่เสื้อหนูค่ะแม่นบ่แม่นเสื้อหนูบ่ แม่นเสื้อหนูอยู่ติ อีหลาเขามาแล้วครับผมอีหลาเขามาแล้ว แม่นเสื้อหนูอยู่บ่ นกเขาตัวพระคู่ก็ยังคัน กาโตดำ คนคือ เบิ่งคนคือจังตื่นเต้นที่น้องมาแท้ โอ้มาแล้วน้องของน้องก็มา ปาริชาตินะเอื้นถึกแล้วปาริชาติจันทแสง น้องของน้อง น้องของอีหล่า เอาบ่ เอาอย่าว่า เอาใส่เสื้อขึ้นห้องบ่ผมไม่รู้ผมใส่เบิดมือแล้วได้มือนี่ผมใส่ตัวนี้เบิดมือแล้วได้ ผมก็บ่รู้ได้ว่าเสื้อคือบ่คือผมก็บ่ได้นัดกันใส่ดิ ผมก็ใส่ตัวนี้แหละผมไป หาเบิ่งเสื้อมาไปซื้อเสื้อผ้ามาครับก็ใส่ตัวนี้นี่แหละ เลาะเบิดมือนึง เสือคือหน่องติผมคือบ่ผมบ่รู้เด้อ ทางผ่านเอาได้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  ทางผ่านจัดให้จัดให้ เดี๋ยวหาคอร์ดอยู่ผมหาคอร์ดอยู่ เพลงติดชาร์ตแมนอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมขอขอบคุณนะครับทุกๆคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เพลงก็ติดชาร์ตแล้วนะครับผมอันเพจอีหยังก่อนนะ ที่นี่ลูกทุ่งบ่ ผมจำมาได้ผมเห็นแวบๆอยู่ ติดชาร์ตอันดับ1แล้วนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับผมแล้วก็ฝากเข้าไปฟังด้วยนะครับสำหรับซิงเกิลคนที่บ่ถูกฮักเนาะครับเนาะไปฟังให้มันอยู่อันดับ1ไปหลายๆสัปดาห์เลยครับผมติดหลายๆสัปดาห์เลย แมนใส่คือกันอ๋ออย่าว่า ผมไม่ได้นัดดิ ผมก็ใส่ของผมดิผมก็บ่รู้เด้อ สุดท้ายเธอก็มาทิ้งฉันไป มันเหมือนไม่มีความหมาย กีตาร์ตรงปะเนี่ย